นี่ไง ออกกำลังกายกันหน่อยเป็นไงให้เกมอีกนะ
ได้ การเรียกไอติมอาจจะใช้
ทำเบเก้นี่
แฮมเบอร์เกอร์อันนี้
ได้เปล่าอ่ะ
เดี๋ยวค่อยบีบเดี๋ยว
ให้ปิดไม่เปล่านะ
ได้ได้ ได้
เกมบีบด้วย ไม่ไหวแล้วกระโดด
ตอนแรกอะไอติมก็ไม่เคยเจออาหารไม่ยอมกินอาหารมา แต่ว่าก็ต้องล่อด้วยการเล่น ถ้าเกิดเล่นอะก็ยอมไปเล่น แต่ว่าอาหารเนี่ย ป้อนมือก็ไม่ยอมกิน แต่ว่าทางเจ้าของที่พ่อพันธุ์ของไอติมอะก็แนะนำให้เอา อาหารเปียกอะมาคลุกกับอาหารเม็ดทำให้ ไอติมอะจะเจริญอาหารขึ้น ก็รู้สึกว่าก็ได้ผลนะ ไอติมก็กินอาหารอย่างอร่อยแล้วก็อีกข้อหนึ่งที่แนะนำจะให้หมาออกกำลังกายก่อน ให้หมาออกกำลังกายให้เหนื่อยแล้วก็ค่อยเอาอาหารให้
กินถ้าเหม็นขนาดนั้น เขามาเอาชิว ให้มันเลียมือก่อนนะ อ้าวอ้าวอ้าว
ไอติม
เต็มเต็มเต็ม
ดิ อันนี้ป้าก็ทำเอามือไปกันเพื่อที่
ยืน ยืน
จะทำให้หมาไม่หวงอาหาร
ยืน กินน้ำอ่ะมันกินน้ำแต่ทำไมมันกินเหมือนแฮมเต้เลยอ่ะ
ใช่ขวดน้ำนี้ก็ดีเพราะว่าน้ำจะได้ไม่หกในกรง อาจจะมีหยดนิดหน่อยแต่ว่าก็ ชามก็จะไม่คว่ำ หรือว่าก็จะมีน้ำให้กินตลอดเวลา ไม่ต้องกลัวเรื่องน้ำหมดเพราะว่าแบบขวดน้ำค่อนข้างใหญ่
เพราะว่า
รู้สึกขวดหนึ่งจะจุได้ประมาณ1 ลิตร
ป๊าป๊าบอกว่ามาม่าไปเติมน้ำให้ติมหน่อย
ได้โอเคน้ำก็ใกล้หมดแล้วเดี๋ยวกินไปอีกสักพักก็ค่อยเติม
กิน1 เม็ดแล้วให้เติมนะให้มันกินจบก่อนให้เติมนะ
ได้
บายคุก
ก่อนที่จะพาขึ้นห้องอ่ะป๊าป๊าก็ทำเป็นกิจวัตรก็คือว่าตอนเย็นหลังเลิกงาน
อ้าว ไม่เอาออกอ่ะ ยังไม่เอาออกอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไว้
วันไหน
ให้พ่องลงไปอีกหน่อยก็ค่อยเอาออกก็ได้
ให้มันหมดก่อน
ใช่ก็คือก่อนที่จะพาขึ้นห้องอ่ะป๊าป๊าก็ทำเป็นกิจวัตรประจำวันก็คือว่าจะพยายามให้ไอติมออกกำลังกายประมาณ1 ชั่วโมงหลังป๊าป๊าเลิกงานแล้วค่อยพาขึ้นมาโดยวิธีก็คือป๊าป๊าจะปั่นจักรยานแล้วก็ให้ไอติมวิ่งตามแล้วก็ทำจนรู้สึกเหนื่อยแล้วหลังจากนั้นก็ให้กินนมแพะนิดหน่อยแล้วก็ขึ้นห้องมากินอาหารเม็ดต่ออันนี้มือป๊าป๊าก็มีติดอาหารหมา ที่เป็นเปียกเพราะว่าใช้มือคลุกอาหารก็ให้ไอติมเลียกินไอติมจะได้ ชินกับกลิ่นมือของป๊าป๊า ก็พอไอติมขึ้นมาก็เอาผ้าชุบน้ำแล้วก็ อาจจะเช็ดตัวไอติมให้สะอาดหน่อยโดยเฉพาะขาจะได้ พออยู่ในห้องจะได้ไม่สกปรกมาก
ไป
ลงไปดิลงไปอยู่กับไอติมดิ
ก้มขอ
อ่ะก้มลงไป
อาจจะใช้ตุ๊กตาล่อให้ไอติมกัด
กัดแล้วมันจะอยู่นิ่งๆนะ
จับ จับตรงตุ๊กตาใช่
โอเคเดี๋ยวก้มลงไปแล้วนะ
จับตรงตุ๊กตาเรา อย่าดึงอย่าดึง ช่วงนี้ไอติมอายุประมาณ70 วันก็คือ หมายถึงว่าฟันกำลังงอกแล้วก็อาจจะกัด
ป๊าป๊าลืมพามันไปหาหมอฉีดยาหรือเปล่าเดือนหนึ่งอะ
เดี๋ยวประมาณอีกประมาณ30 วันก็ เดี๋ยวจะไปฉีดยาเข็มสอง
นี่70 วันแล้วเหรอ
ใช่แต่ว่าก่อนที่เราจะรับมาทางเจ้าของฟาร์มเขามีฉีดยาให้ติมแล้ว
ฮะ อย่างนี้ก็ต้องไปฉีดดิ
เดี๋ยว
เขาฉีดที่60 วันนะ
เขาน่าจะฉีดกับที่70 วันเดี๋ยวเรา100 วันเราก็ไปฉีดอีก
ฮะ100 วัน ใครยิงอ่ะโอ๊ยปวดเลยอ่ะ ไม่ได้กินแพ้
เนี่ยถ้าเกิดไอติมงับผ้าก็คือผ้าต้องอยู่นิ่งๆแล้วก็
ถ้ากินไปดักต่อไม่ได้กิน ห้ามนอน
ใช้ตุ๊กตามาล่อให้งับตุ๊กตา
แล้วกิจก็จะโดนตบตีแบบนี้
แล้วเกมจับไว้นะระวังเดี๋ยวมันงับมือ
ลูกก่อนลูกก่อนลูกก่อน เฮ้ย
จับที่ตุ๊กตาแทน ไม่ใช่อย่างนี้ใส่
ถ้ากินแพ้กิจจะโดนตบตีอ่ะ
ใช่อย่างนี้
แล้วกินไปก่อน
เหลือแค่หัวใจ
บ๊ายบาย
ก็คือเหมือนกับเบี่ยงเบนความสนใจให้ไอติมไปกัดตุ๊กตา
แล้วตอนโตมันจะแตกเหรอ
3 ที
ใช่จะได้รู้ว่าแบบ
เพราะว่า
กัดอะไรกัดได้อะไรกัดไม่ได้
คนมาล่อกัดเหรอ
ค่อยๆฝึก
น้องกลมอย่าไปทำน้อง
มองหน้าแม่จะกัดไหม มาเมื่อกี้เกมโดนหมาเลียตูดมึงไม่เห็นไง
มาเลียตูดเลย
ฮะแบบว่าก็มีประโยชน์เหมือนกันไหม
ฟันมันยังไม่ ฟันมันได้ใกล้เกิดครบแล้วเนี่ยเห็นไหมว้าย ฟันมันยังไม่ครบเลยอ่ะเนี่ย
เพราะตอนลูกหมาที่ ประมาณ2-3 เดือน3-4 เดือนเนี่ยยังไงก็ต้องให้กัดอยู่แล้วแต่ว่าอาจจะ เปลี่ยนให้ กัดพวกสิ่งที่เราไม่ต้องการไปกัดพวกตุ๊กตาหรือว่ากัดอะไรแทน
ไม่เกมปีนเข้าปีนออกแล้วมาม้ามือสั่นน้องเกมชนหมาม้าตลอดเลย
เข้าแล้วเข้าเลยเหรอ
อืม
ว่าหมา ว่ามัน เรียกเลย
เนี่ยน้องเกมจับหมาม้าอีกแล้วหมาม้าก็สั่นดิ
ตัดแล้วมันไม่เห็นหมา นี่ไง
เดี๋ยวก็ทะเลาะกันอีก เกมอย่าจับแขนมาม้า
เอาแบบนี้เอาแบบนี้ เอาไปเอาไปเลย
ตัดเป็นเพลงเลยนะว่า
วันนี้ก็ไม่ค่อยสกปรกมากพอใช้ผ้าเปียกเช็ดเสร็จก็เราก็ใช้ผ้าแห้งเช็ดตัวให้แห้ง ก็
ให้เกมเช็ดไหม
เดี๋ยว
เช็ดก็ได้ ว้าย
ดูดิ ก็เราก็ ทำประมาณนี้แต่ว่าก็ประมาณ เดี๋ยวสัก2 อาทิตย์ก็อาบน้ำสักครั้งอันนี้เป็นแบบอาบน้ำง่ายๆ ที่ ไม่ต้องโดนน้ำ
แล้วถ้าเก็บไปชนะด่าน2ดาวแล้วเขาก็จะให้
ประมาณนี้จริงๆตอนนี้ก็ตัวแห้งแล้ว
ถ้าเก็บชนะด่าน2ได้ลุงถ้าเก็บชนะด่าน3ได้ลุงก็จะให้2 บาท เก็บสะสมเอาไว้เรื่อยๆก็จะกลายเป็น1 ล้านบาท